สวัสดีครับ CTW Rider นะครับ วันนี้วันที่ 31 เดือน 10 63 วันเสาร์ วันลอยกระทงนะครับ เรามีรถเข้ามาใหม่1คัน เพื่อนๆอาจได้เห็นรายละเอียด คร่าวๆแล้วนะครับ ตั้งแต่เราก่อนรถจะเข้ามา แล้วก็ ตอนที่เราไปยกนะครับ ตอนนี้ถึงร้านเรียบร้อยรายละเอียด มาแล้วนะครับ คันนี้ลูกค้าโทรถามผมหลายท่านนะครับ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลย คันนี้ผมบอกเลยสวยจัดนะครับ สวยจัดก็คือ ทำใหม่ทั้งคันนะครับ ย้ำว่าทำใหม่ทั้งคันนะครับ สีโครเมียมชุบใหม่ ยางใหม่ ไปดูกันครับว่าสภาพโดยรวมเป็นยังไงนะครับ ผมให้ดูสภาพ รอบคันก่อนนะครับ คันนี้โดยรวมทรงเป็นทรงเดิมนะครับ ของแต่งพอมีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ ความใหม่นะครับ ความใหม่คือสีเงาโครเมียม ใหม่นะครับ คันนี้ ผมให้ 90% ขึ้นนะครับ 90% นี่คือสภาพโดยรวมทั้งหมดนะครับ ถือว่า สภาพหายากนะครับ คือ สัก10คันจะเจอสักขาย10คันจะเจอสัก1คันหรือไม่เจอเลยนะครับ คันนี้ต้องขอบคุณเจ้าของด้วยนะครับ ที่ติดต่อเราเข้ามานะครับ แล้วขายรถให้เรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายดีเทลนะครับ เริ่มกันเลย ผมลองดูดุมล้อคร่าวๆนะครับ ถ้าไม่ได้เปลี่ยน มานะครับ คันนี้ผลิตปี 90 นะครับ 90 ปีนี้ 2020 อายุมันก็ 30 ปีนะครับ รถ 30 ปีกับสภาพนี้นะครับ ดู เริ่มจากดุมล้อนะครับ ให้ดูความใหม่ ล้อนี่คือชุบมาแน่ๆครับ ดุมชุบมาแน่ๆ แล้วก็ซี่ลวดเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด ตัวล้อพ่นดำนะครับ กระบอกโช้คนะครับ ทั้งสองข้าง ชุบใหม่หมดนะครับ ซีลก็เปลี่ยนใหม่หมดนะครับ ความใส ของโครเมียมนะครับ ของกระบอกโช้ค เกือบ 100% นะครับ สภาพยางนะครับ ยางหน้าดอกเยอะนะ ข้างหน้าก็จะมีไฟหน้าเดิมนะครับ ไฟเลี้ยวแต่งนะครับ เป็นตะแกรง กระปุกไมค์มีครบนะครับ ไมค์มีครบ ตุ๊กตาน่าจะมา4นิ้วนะครับ ยกสูงขึ้นมาแล้วก็แฮนด์ตรง ข้างบนชุบทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปั๊มเบรกบน ก้าน เบรกก้านคลัตช์นะครับ ชุบใหม่ทั้งหมด สภาพ 80 ก็สภาพ 90% เลยดีกว่านะครับ นะครับ แผง หน้าปัดเงาๆนะครับ ชุดหน้านี่สวยนะครับสังเกตความเงา ต่อมาผมอยากให้ดูไหนๆดูชุดหน้าที่เป็นโครเมียมแล้วนะครับ เรามาดูพวกชุดโครเมียมนะครับ โครเมียมคันนี้เกือบ 90-95% เลยนะครับอีก 5% ผมไม่รู้จะหักอะไรนะครับก็แต่บอก 100% เดี๋ยวเวอร์ไปเอา 90-95 แล้วกันนะครับ ท่ออมทองนิดๆนะครับเพราะว่าไม่ได้พันผ้า เรื่องท่อเนี่ยพันไม่พันผมแล้วแต่ลูกค้าแต่ส่วนตัวผมว่าไม่พันสวยกว่า เพราะถ้าพันมันจะดำครับแต่ถ้าไม่พันเนี่ยมันจะทอง มันจะดูแบบ สวยแต่ว่าเราก็ต้องลำบากในเรื่องความร้อนนิดนึงนะครับแต่ถ้าพันเนี่ยเราเวลาเอาผ้าออกมันจะดำเลยนะครับเพราะมันอมความร้อน อันนี้แล้วแต่คนชอบแต่ของคันนี้ไม่ได้พันมานะครับ สังเกตดุมล้อหลังนะครับ ชุบใหม่หมด ชุบแม้กระทั่งนะครับทั้งหมดนะครับซีโรดก็เพิ่งเปลี่ยน ไฟเลี้ยวหัวกระสุนมีตะแกรงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโครเมียมฝั่งนี้ ครับ แทบไม่มีตำหนินะครับ แม้กระทั่งปั๊มเบรก หน้านะครับ จานเบรกนะครับก็ใหม่หมดก็คือชุบทั้งคันแหละครับคันนี้ ไม่มีอันไหนที่ไม่ชุบนะครับ แล้วก็ต่อไปสภาพชุดสี ครับ เงาตาแตกนะครับ สีเงามากนะครับ ชุดสีประมาณ 90% แล้วกันครับ ก็ไม่รู้จะหักอะไรนะครับ โอเคอ๋อมันมีตำหนิจุดหนึ่งข้างหน้านะครับเป็นรอยนิดนึง ตรงบังโคลนหน้านะครับน่าจะไปกระแทกอะไรมานิดหน่อย นี่นะครับ มีตำหนิตรงนี้1จุดนะครับ นอกนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไร คันนี้ท่อเป็นท่อแต่งนะครับ ผมอยากให้ดูตรงนี้ เราจะสังเกตเห็นว่ามันเตี้ยกว่าปกตินะครับคือคันนี้เขาโหลดข้างหลังลงมาให้มันอมล้อ นะครับ นิดๆซึ่งมันทำให้รถดูสวยขึ้นนะครับ เตี้ยกำลังดี นะครับ เวลาเราขึ้นไปนั่งมันจะดู เตี้ยมันไม่สูงจนเกินไป คือถ้าเป็นทรงเดิมมันจะสูงกว่านี้นะครับอันนี้เขาโหลดมา มีอะไรอีก ไฟเลี้ยวไฟท้ายมีครบนะครับ โอเคอ่ะต่อไปเรามาฟังเสียงเครื่องอ่ะสภาพดอกยางนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ใช้ได้อีก นานนะครับ เป็นปีครับ โอเค เราฟังเสียงเครื่องดูครับ นะครับ ไฟหน้าปัดไฟขาตั้งไฟน้ำมันเครื่องติดหมดนะครับ กด เดินเบาไปนิดนึงนะครับ ขออนุญาตเบิ้ลนิดนึง นี่ปรับ น่าจะปรับหอบสุดแล้วครับเดินแทบจะดับแล้วครับ เดี๋ยวเราลองเบิ้ลเครื่องดูครับ ระบบไฟดีอย่างนะครับคันนี้ทำสวิตช์แยกมานะครับจะเปิดไฟหน้าเปิดตรงนี้นะครับ เปิดไฟเลี้ยว สูงต่ำติดหมดนะครับกลางวันไม่ได้ใช้เราก็ปิดตรงนี้ได้ โอเคขออนุญาตดับเครื่องครับ ครับสภาพ โดยรวมเสียง ประมาณนี้นะครับ ตำหนิ คันนี้มี1จุดนะครับ รอยถลอกตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตรงไหนวะ อ๋อ มีรอย ร้าวตรงนี้นิดนึงนะครับ2จุด นะครับนอกนั้นไม่น่าจะมีอะไรนะครับ รายละเอียดคันนี้นะครับ ทะเบียนนะครับ เล่มพร้อมโอนนะครับ เลขท่านคงเห็นแล้วนะครับ เลขสวย 777 นะครับ ภาษีหมดกุมภา64นะครับ ป้ายภาษีอยู่ในเล่มนะครับ ชุดโอน เอกสารเจ้าของนะครับ มีครบนะครับ คันนี้ผมว่าถ้าถามผม สวยนะครับ คือเอาไปไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ท่านแค่เช็ดแค่ล้างนะครับ แล้วก็รักษาสภาพให้มันได้อยู่อย่างนี้นะครับ ก็ มันเหมือนรถใหม่ครับ ก็คือคิด รถมันผลิตปี 90 นะ ปีนี้ปี 2020 นะครับ 30 ปี สภาพนี้ผมว่าหาโคตรยากเลยครับ คือ ถ้าเราจะต้องทำสภาพนี้ทั้งคัน โดยที่เอารถเดิมๆมาทำนะ ผมเดาว่าน่าจะต้องมีประมาณ 20,000 เกือบ 30,000 ขึ้นนะครับ ที่จะคงสภาพนี้ไว้นะครับ ก็ คันนี้สวยจัดนะครับ รายละเอียดคันนี้ทะเบียนนะครับ แจ้งไว้เรียบร้อย ราคา 83,000 บาทนะครับ 83,000 บาท ผมแจ้งราคาลงในเพจเรียบร้อยแล้ว ก็ ราคานี้ถ้าอยู่ไกลไม่เกิน จากร้าน 200 กิโลเมตร ผมส่งให้ฟรีนะ แต่ถ้าเกินนี้เดี๋ยวอาจจะขอบวกเพิ่มนิดหน่อยนะครับ ก็ 83,000 บาท ท่านได้รถสภาพนี้นะครับ เหมือนซื้อรถใหม่ครับ พูดง่ายๆ นะครับ ก็ ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามได้ครับ นานๆจะมีมาทีนะครับ สภาพนี้ไม่ต้องคิดเยอะนะครับ ถ้าชอบมีตังค์ แนะนำให้ซื้อครับ เพราะว่าถ้าทำเอง 3-4 หมื่นอีกประมาณต้องมี 30,000 ขึ้นนะครับ ที่จะบิวสภาพนี้แล้วได้อย่างนี้หรือเปล่ายังไม่รู้นะครับ ก็สนใจสอบถามได้ครับ CTW Rider ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ สวัสดีครับ